ซวยงักตอนที่สาม บัดนี้จะกล่าวถึงงักหัว งักหัวเป็นเศรษฐีมั่งมีทรัพย์สินอยู่ในเมืองเซียงจิว ภรรยาชื่อนางเอียวสี งักหัวนั้นชาวบ้านทั้งหลายนับถือว่าเป็นคนสัตย์ซื่อ ไม่คิดเบียดเบียนแก่ผู้ใดมีใจโอบอ้อมอารี เพื่อนบ้านทั้งปวงรักใคร่เป็นอันมาก ตั้งแต่งักหัวได้นางเอียวสีมาเป็นภรรยาช้านาน หามีบุตรไม่ งักหัวอยากจะใคร่มีบุตร ก็ตั้งเครื่องบูชาเทพยดา อธิษฐานขอให้มีบุตรอยู่เนืองเนือง ครั้นนางเอียวสีมีครรภ์ คลอดบุตรออกมาเป็นชาย งักหัวมีความชื่นชมยินดีเป็นอันมาก จึงจัดการทำบุญตั้งเครื่องเซ่นบวงสรวงแก้สินบน ฝ่ายหลวงจีนตันพักเล่าโจเดินมาถึงหน้าบ้านงักหัว เห็นผู้คนเดินสับสนไปมา จึงพิจารณาดูก็รู้ว่านกอินทรีจุติมาเกิดเป็นบุตรงักหัว คลอดออกแล้ว หลวงจีนตันพักเล่าโจก็หยุดยืนบอกคนที่นั้นว่า จะขอบิณฑบาตข้าวฉันสักมื้อหนึ่ง คนที่บ้านนั้นจึงพูดว่า เวลาวันนี้จัดการทำบุญ ยังกำลังทำสุกดิบอยู่ ท่านมาหาถูกเวลาไม่ ถ้าต่อเวลาพรุ่งนี้แล้วข้าวของที่จะฉันนั้นมีถมไป หลวงจีนตันพักเล่าโจจึงว่า ของที่จะฉันนั้นไม่เป็นไร ท่านจงไปแจ้งกับนายท่านว่า เรามายืนบิณฑบาตของฉันอยู่หน้าบ้าน คนเหล่านั้นก็ไปบอกงักหัวตามถ้อยคำหลวงจีนสั่งมา งักหัวว่าข้าวของเราทำยังหาพร้อมไม่ แต่หลวงจีนเธอมาทางไกล จะต้องให้เธอฉันไปตามมี เจ้าจงไปนิมนต์เข้ามาเถิด คนใช้ก็ออกมาพาหลวงจีนเข้าไป งักหัวจัดที่ให้หลวงจีนนั่งสมควร แล้วจึงพูดว่า เวลาวันนี้ข้าพเจ้ากำลังจัดการจะทำบุญให้ทาน ด้วยภรรยาข้าพเจ้าคลอดบุตรออกมาเป็นชาย ข้าวของทั้งปวงนั้นยังหาพร้อมไม่ ถ้าอีกสองวันท่านมาก็จะดีทีเดียว ข้าพเจ้านี้อยากจะทำบุญนักหนา หลวงจีนตันพักเล่าโจว่า ข้าพเจ้ารู้อยู่ว่าท่านนี้ใจบุญ จึงได้เข้ามาหา ตัวท่านแซ่ใดชื่อไร ข้าพเจ้าอยากจะทราบ งักหัวบอกว่าแซ่งักชื่อหัว อยู่ในเมืองเซียงจิวมาช้านาน ตัวท่านมาแต่ไหนแซ่ใดชื่อไร บอกให้ข้าพเจ้าทราบบ้าง หลวงจีนตันพักเล่าโจจึงบอกว่า ชื่อหลวงจีนฮีอี เที่ยวธุดงค์มาช้านาน แจ้งว่าท่านจะทำบุญใหญ่จึงได้เข้ามาบิณฑบาต ซึ่งบุตรของท่านที่คลอดเมื่อเวลาวันก่อนนั้น ข้าพเจ้าอยากจะใคร่ชมดูสักหน่อยจะได้หรือไม่ งักหัวว่า บุตรข้าพเจ้ายังอ่อนนักไม่ถึงสามวัน ครั้นจะอุ้มออกมาให้ท่านดู ยังไม่สิ้นการลามกกลัวท่านจะมัวหมองไป หลวงจีนตันพักเล่าโจว่าหาเป็นไรไม่ ท่านไปอุ้มเอามาเถิด งักหัวก็เข้าไปในห้อง เล่าความให้นางเอียวสีภรรยาฟัง แล้วอุ้มเอาบุตรออกมาหาหลวงจีนตันพักเล่าโจ หลวงจีนตันพักเล่าโจดูเด็กนั้นแล้ว จึงว่า เด็กนี้ลักษณะดี เติบใหญ่ขึ้นจะมีวาสนา ปราบยุคเข็ญในแผ่นดิน ข้าพเจ้าจะขอตั้งชื่อให้เป็นมงคล ท่านจะยอมหรือไม่ งักหัวได้ฟังก็ยินดี ด้วยใจนั้นเป็นคนนับถือพระ จึงว่าเชิญท่านตั้งชื่อให้บุตรข้าพเจ้าเถิด หลวงจีนตันพักเล่าโจก็ให้ชื่อเด็กนั้น เรียกว่างักฮุย ครั้นงักหัวผู้บิดาได้ฟังก็ดีใจ สั่งให้คนใช้ยกของมา นิมนต์หลวงจีนตันพักเล่าโจฉัน หลวงจีนตันพักเล่าโจบอกว่า หลวงจีนมาด้วยกันหลายองค์ จะต้องไปนิมนต์มาฉันให้พร้อมกันจึงจะดี งักหัวถามว่า หลวงจีนเหล่านั้นเธออยู่ที่ไหน ข้าพเจ้าจะให้คนไปนิมนต์มาเอง ท่านอย่าต้องไปเลย หลวงจีนตันพักเล่าโจว่า ข้าพเจ้าต้องไปเองจึงจะได้ พูดแล้วก็ลาออกมาถึงประตูบ้าน งักหัวก็เดินตามมา หลวงจีนตันพักเล่าโจเห็นโอ่งตั้งอยู่ริมชายคาคู่หนึ่ง ก็เดินเข้าไปที่โอ่งนั้น เขียนยันไว้ที่โอ่ง เสกคาถากำกับเสร็จแล้ว จึงพูดกับงักหัวว่า ข้าพเจ้าจะไป ถ้ามีผู้ใดเขานิมนต์ก็จะไม่ได้กลับมา ถ้าแม้ในสามวันนี้ เกิดเหตุขึ้นประการใด ท่านจงเอางักฮุยบุตรของท่าน ใส่ลงในโอ่ง คงจะป้องกันภัยอันตรายได้ พูดดังนั้นแล้ว หลวงจีนตันพักเล่าโจก็ออกจากบ้าน เดินหายตัวกลับไปอยู่ที่เขาฮัวซัวตามเดิม งักหัวจัดการทำบุญให้ทานพร้อมแล้ว พอถึงสามวันก็ไปเชิญแต่บรรดาญาติพี่น้องมากินโต๊ะพร้อมกัน งักหัวอุ้มเอางักฮุยผู้บุตรออกมา ญาติพี่น้องทั้งปวง ก็ชวนกันให้พรงักฮุยต่างๆ งักฮุยร้องไห้ บิดามารดาจะทำอย่างไรก็ไม่นิ่ง งักหัวบิดาจึงคิดขึ้นได้ว่า หลวงจีนสั่งไว้ว่า ถ้ามีเหตุการณ์สิ่งไรขึ้น ก็ให้อุ้มงักฮุยใส่ลงในโอ่งป้องกันอันตรายได้ งักหัวจึงเล่าความซึ่งหลวงจีนสั่งไว้นั้นให้ภรรยาฟัง แล้วให้นางเอียวสีอุ้มเอางักฮุยผู้บุตร ลงไปนั่งอยู่ในโอ่ง ฝ่ายมังกรที่นกอินทรีจิกตาบอดนั้น มีความอาฆาต ติดตามมาถึงเมืองเซียงจิว แจ้งว่านกอินทรีจุติไปเกิดเป็นบุตรของงักหัวแล้ว ก็สำแดงฤทธิ์เกิดเป็นพายุพัดอากาศมืดมัว ฝนตกหนัก น้ำท่วมบ้านราษฎรตำบลทึงอิงกุ้ย ตายทั้งสิ้น งักหัวเห็นเกิดพายุฝนตกน้ำท่วมบ้าน ก็ตกใจว่ายน้ำเกาะโอ่งไว้ ร้องสั่งภรรยาว่า ตัวเรานี้ก็คงจะตาย เจ้าจงรักษาบุตรไว้ให้ได้ เกิดลมพายุพัดหนักมาก โอ่งลอยซัดไป งักหัวเอามือเกาะปากโอ่ง อ่อนล้าเข้ามือหลุดจากโอ่ง งักหัวก็จมน้ำตาย นางเอียวสีอุ้มบุตรอยู่ในโอ่ง แลเห็นงักหัวสามีมือหลุดจากโอ่ง จมน้ำหายไป ก็กอดบุตรเข้าร้องไห้อยู่ในโอ่งนั้น ลมก็พัดโอ่งลอยไป ฝ่ายมังกรครั้นสำแดงฤทธิ์ให้ฝนตก น้ำท่วมบ้านราษฎรล้มตายสิ้นแล้ว ก็กลับไปที่อยู่ตามเดิม จบตอนซวยงักตอนที่สาม